要长相守，也要听此刻虫鸣。
หอเซียนหลิง
ผู้หญินผู้หญินเจ้าคะ ตงชิง อาจารย์เจียน
หูพ่อ มีอะไรเหรอ
อาจารย์เจียนผู้หญินและตงชิงเมื่อครู่ได้กลับมาที่นี่ไหม
ไม่นะ พวกเจ้าอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
องครักษ์ในเรือนหายไปผู้หญินให้ข้าไปหาแต่ข้าก็หาไม่เจอพอกลับมาข้าก็พบว่า ผู้หญินและตงชิงหายไปซะแล้ว
หายไปหมดเลยอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงของเจ้าไม่ใช่คนประมาทเลินเล่อ หรือว่าจะเกิดเหตุฉุกเฉินอะไร
ทำงานก็ถือว่าคล่องแคล่วดี
ท่านวางใจเถิด ครั้งนี้หลัวสืออี้เหนียงต้องแย่แน่ๆ
เพียงแค่หลัวสืออีเหนียงค้างคืนอยู่ข้างนอก เรื่องนี้ก็สำเร็จแล้ว ถูกผู้ใดลักพาตัวไปกันแน่เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ยังไงนางก็ไม่อาจบอกได้อย่างชัดเจน
ลักพาตัวเพื่อทรัพย์สินเหตุใดถึงไม่ส่งข่าวลักพาตัวมาที่สกุลหลัวหรือว่าสกุลสวีกันล่ะ
นั่นสิ เช่นนั้นก็เพื่อทำลายชื่อเสียงของสืออีเหนียง
ใช่ ข้ากำลังกังวลเรื่องนี้เพราะฉะนั้นแจ้งทางการกลับจะเป็นการตกหลุมพรางของคนร้าย
แต่ว่า ปิดบังได้ชั่วขณะไม่อาจปิดบังไปชั่วชีวิตได้เรื่องการหายตัวไปของสืออีเหนียงไม่ช้าก็เร็วต้องรู้กันทั่วหน้า
ตอนนี้ข้ามีอยู่วิธีหนึ่ง บางทีอาจจะพอช่วยได้ ต่อให้เป็นการ
ตงชิง ตงชิง
ผู้หญิน พวกเราอยู่ไหน นี่เกิดอะไรขึ้น
ข้าว่าแม่นางสองคนนี้หน้าตางดงามสลัดสลวยจริงๆหรือไม่พวกเราก็
ไอ้หุบปาก
อืม
เบื้องบนกำชับแล้วห้ามแตะ
อืม
เลิกบ่นได้แล้ว
โอ้ย
ตอนนี้ข้าจะไปแจ้งทางการรอหลังจากจบเรื่องพวกเราก็ได้ค่าจ้างแล้วเจ้าเฝ้าให้ดีล่ะ
ข้าเข้าใจแล้ว
อ่ะ
ดูเหมือนว่าพวกเราถูกคนวางแผนใส่ร้าย
ผู้ใดคิดจะใส่ร้ายเรากัน
ผู้ที่ทำเรื่องเช่นนี้ได้ก็คงจะมีไม่กี่คน นับตั้งแต่องครักษ์ไปจากด้านนอกหอเซียหลิง พวกเราก็ตกหลุมพรางแล้ว
นี่ พวกเขาคิดจะทำอะไรกันแน่หรือว่าพวกเขาคิดจะหรือว่า
ไม่หรอกวางใจได้ คนที่จับพวกเรามาที่นี่จะไม่ทำอะไรกับพวกเรามิเช่นนั้นพวกเขาก็ลงมือไปนานแล้ว ข้าเพียงกังวลว่า สถานการณ์จะ รุนแรงกว่านี้
ศาลซุนเทียน
คุณหลัวจึงมาเพื่อสอบถาม ไม่ทราบว่าจวนของท่านมีคนสูญหายหรือไม่
ในจวนไม่มีผู้ใดสูญหาย
อ๋อ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ รบกวนแล้ว
ท่านโห มีเรื่องหนึ่งข้าน้อยไม่ทราบว่าควรจะพูดหรือไม่
เรื่องใด
เมื่อวานองครักษ์ที่คุ้มกันฮูหยินกลับไปที่เรือนซีซานป้าหลิวทราบว่าฮูหยินจะกลับมาพักที่สกุลหลัวหลายวันจึงส่งองครักษ์สองคนนี้มาเฝ้ารักษาการอยู่แถวจวนสกุลหลัวเพื่อดูแลความปลอดภัยของฮูหยินก่อนหน้านี้ได้ยินนายหญิงใหญ่บอกว่าวันนี้เช้าตรู่ฮูหยินออกไปซื้อผ้าแต่ว่า เมื่อครู่ข้าน้อยให้เซี่ยวหยวนออกไปถามองครักษ์องครักษ์บอกว่า เขาไม่เห็นฮูหยินออกมา
ท่านพ่อตาท่านแม่ยาย นี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ สืออีเหนียง นางหายไปไหนเหรอ?